สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ล่าสุดนะครับ แล้วก็ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดรวมถึงแฮตทริกพรีเมียร์ลีกล่าสุด แล้วก็ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ อันดับหนึ่งแมนซิตี้นะครับ สิบเก้า นัด สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองลิเวอร์พูลครับ สิบเก้า นัด สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามเชลซีนะครับ สิบเก้า นัด สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสี่อาร์เซนอลนะครับ สิบเก้า นัด สามสิบห้า คะแนน อันดับห้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัด สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับหกสเปอร์นะครับ สิบเจ็ด นัด สามสิบ คะแนน อันดับเจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สิบเจ็ด นัด ยี่สิบแปด คะแนน อันดับแปดวูล์ฟแฮมป์ตันครับ สิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน อันดับเก้าเลสเตอร์ซิตี้ครับ สิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสิบคริสตัลพาเลซครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบสาม คะแนน สิบเอ็ดไบรตันนะครับ สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสาม คะแนน สิบสองแอสตันวิลล่าครับ สิบแปด นัด ยี่สิบสอง คะแนน สิบสามเซาท์แฮมป์ตันครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนน สิบสี่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ สิบเจ็ด นัด ยี่สิบ คะแนน สิบห้าเอเวอร์ตันนะครับ สิบเจ็ด นัด สิบเก้า คะแนน สิบหกลีดยูไนเต็ดครับ สิบแปด นัด สิบหก คะแนน สิบเจ็ด วัตฟอร์ดครับ สิบเจ็ด นัด สิบสาม คะแนน สิบแปด เบิร์นลีย์ครับ สิบห้า นัด สิบเอ็ด คะแนน สิบเก้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัด สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ ยี่สิบ นะครับนอริชซิตี้นะครับ สิบเก้า นัด สิบ คะแนน ต่อไปก็เป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกที่นำอยู่ตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับของลิเวอร์พูลครับ สิบห้า ประตูครับ อันดับสองเดียโก้โจต้าครับของลิเวอร์พูลครับ สิบ ประตูครับ อันดับสามเจมี่วาร์ดี้ครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เก้า ประตู แล้วก็อันดับสี่ครับ ซอนฮึงมินนะครับของสเปอร์ครับ แปด ประตูนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกจ่ายแอสซิสต์นะครับที่นำอยู่ตอนนี้ครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์อันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลครับ เก้าแอสซิสต์นะครับ อันดับสองเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับของลิเวอร์พูลครับแปดแอสซิสต์นะครับ อันดับสามกาเบรียลเจซุสนะครับของแมนซิตี้ครับเจ็ดแอสซิสต์นะครับ แล้วก็อันดับสามร่วมอีกคนนะครับจารอนโบเว่นนะครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจ็ดแอสซิสต์นะครับ ต่อไปก็เป็นใบเหลืองสะสมนะครับ อันดับหนึ่งครับมูฮัมเหม็ดซาลิซูครับของเซาท์แฮมป์ตันครับเจ็ดใบเหลืองครับ อันดับสองรูเบนเนวิสนะครับของวูล์ฟแฮมป์ตันครับหกใบเหลืองครับ อันดับสองร่วมครับเอมานูเอลนะครับโบนาเวนนะครับของวัตฟอร์ดหกใบเหลืองครับ แล้วก็อันดับสี่นะครับวอลเกอร์ปีเตอร์ครับของเซาท์แฮมป์ตันครับห้าใบเหลืองครับ นี่คือสรุปตารางคะแนนแล้วก็ดาวซัลโวล่าสุดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกล่าสุดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ